แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ศาลพระเจ้าปราสาททองหรือหอเหมมนเทียนเทวราชนะคะ เรามาเดินดูข้างหลังกันว่าหอเหมเป็นยังไงบ้าง ที่นี่ก็คือหอเหมมนเทียนเทวราชนะคะ เป็นที่ประดิษฐานของเทวรูปพระเจ้าปราสาททองนะคะ รัชกาลที่ห้าทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น เพราะว่า ในช่วงนั้นมีเหตุการณ์ ประเทียบเรือล่มนะคะ ที่ พระนางเจ้า สุนันทากุมารีรัตน์แล้วก็พระราชธิดานะคะ ได้ สิ้นพระชนในลำกลางลำน้ำเจ้าพระยานะคะ พอดีว่าในขบวนประเทียบเดียวกันนั้น เจ้าฟ้าวชิรุณหิตซึ่งเป็น มกุฎราชกุมารนะคะ ได้ อยู่ในร่วมในขบวนประเทียบนั้นด้วย รัชกาลที่ห้าทรงทรงเป็นห่วงว่าพระราชโอรสจะปลอดภัยหรือเปล่า ก็เลยทรง วอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้าหากว่าเจ้าฟ้าวชิรุณหิตปลอดภัยเนี่ยก็จะสร้างศาลถวายนะคะ ก็เลยเกิดเป็นหอเหมมนเทียนเทวราชขึ้น